สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันนี้ก็ตรงกับฉบับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้หัวข้อไว้ว่าถ้าไม่ยึดวินัยสงฆ์ อย่าเป็นพระเลยครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์เนี่ยพระครูปลัดธีรณัฐ ณฤทธา เมตตธรรมโมประธานภาคีเครือข่ายองค์กรพลังชาวพุทธ ได้เข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มีการอ่านแถลงการเรื่อง สื่อมวลชนไทยเสนอข่าวเท็จใช้วาทกรรมทำลายพระสงฆ์และพระพุทธศาสนา มีการกล่าวหาครับ บอกว่าการเสนอข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์ด้านลบด้านเดียวโดยที่ไม่พยายามแสวงหาความจริงอย่างรอบด้านเนี่ยกลุ่มบุคคลนี้ได้มีการชูป้ายตัดพ้อสังคมมีการประชดประชันเสียดสี อย่างเช่นข้อความที่บอกว่าจะให้พระสงฆ์มีชีวิตอยู่อย่างไร เดินชมทะเลก็ผิด เดินเซเว่นก็ผิด เดินห้างสรรพสินค้าก็ผิด อาบน้ำตกกลางธรรมชาติก็ผิดจะให้อยู่บนยอดไม้หรืออย่างไร นอกจากนี้เนี่ยนะครับ พระครูประหลัดที่ว่านี้ ยังอ่านข้อเรียกร้องต่อสื่อมวลชนโดยระบุว่าข้อ 1 สื่อมวลชนเนี่ยควรจะยึดมั่นในจรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนที่ดี ข้อ 2 สื่อมวลชนควรจะมีอุดมการณ์ยึดมั่นในสถาบันชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างมั่นคง ไม่ใช่เห็นแก่กล้วยที่ศาสนาอื่นหยิบยื่นให้แล้วก็แปลเปลี่ยนอุดมการณ์เป็นอื่นไป และก็ข้อ 3 ครับสื่อมวลชนควรจะมีทัศนคติในทางบวกเพื่อการพัฒนาชาติ ไม่ใช่มีทัศนคติในทางลบเพราะว่านั่นจะเป็นการทำลายชาติมากกว่า พร้อมกันนี้นะครับยังมีการเรียกร้องถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยข้อเรียกร้องคือข้อ 1 ขอให้ใช้อำนาจในการบริหารประเทศปกป้องชาติ ปกป้องพระพุทธศาสนาและปกป้องพระมหากษัตริย์โดยความเที่ยงธรรม เป็นเหตุเป็นผลมีธรรมาภิบาล ข้อ 2 ควบคุมดูแลสื่อสารมวลชนไทยให้เสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่มุ่งร้ายทำลายโดยให้ตั้งมั่น อยู่บนหลักของจรรยาบรรณของสื่อมวลชนที่ดี ข้อ 3 สร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่ถูกต้องด้วยงบประมาณ 10,000 ล้านบาทเพื่อแก้ปัญหาของชาติอย่างแท้จริง ข้อ 4 นายกรัฐมนตรีจะต้องประพฤติตนแสดงออกเป็นแบบอย่างที่ดีในฐานะผู้นำประเทศ ในฐานะเป็นชาวพุทธที่มีความเคารพในพระรัตนตรัย ประการที่1ครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ พระสงฆ์ต้องปฏิบัติตามวินัยสงฆ์อยู่แล้วนะครับต้องทำตามกฎของมหาเถรสมาคมซึ่งออกตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นั่นแหละครับถ้าหากว่าฝ่าฝืนย่อมมีความผิดไม่ใช่หรอครับ แล้วก็มีบทลงโทษจากคณะสงฆ์ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปด้วยอันนี้เป็นปกติเลยนี่ประการที่1ประการที่2ครับถ้อยคำตัดพ้อเสียดสีข้างต้นเนี่ย ไร้สาระมาก ถ้าลำบากกับการเป็นพระแล้วปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ไม่ได้เนี่ยก็แค่ลาสิกขาออกไปมันก็เท่านั้นแหละครับจะได้ไม่ทำให้พระศาสนาเนี่ยมัวหม่นขึ้นมา ประการที่3นะครับ ปัจจุบันนี้กรณีพระสงฆ์นอกรีตมีไหมมีครับมีอยู่จริงเช่นเดียวกับตำรวจนอกรีตมีไหมมีอยู่จริงครับ สื่อมวลชนโกงเงินโฆษณามีไหมมีครับก็เคยมีการติดคุกก็เห็นมาแล้วนี่ครับ เพราะฉะนั้นใครทำผิดกฎหมาย ใครทำผิดวินัยสงฆ์ ก็ต้องโดนจัดการขั้นเด็ดขาด ไม่ใช่มากล่าวหาสื่อแบบเหมารวมว่าไปรับเงินจากศาสนาอื่นอย่างนี้ไม่ใช่ ประการที่4ครับ ปัจจุบันเนี่ยมีพระชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมที่อาจจะขัดต่อพระธรรมวินัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับอาศัยความไร้สติปัญญาของคนบางกลุ่ม ใช้วิธีการสร้างภาพการตลาดการโฆษณาชวนเชื่อเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ เช่นเขียนยันบ้าง สักยันบ้างทำพิธีเสริมดวงบ้างแก้ดวงบ้างลงณหน้าทองแบบเต็มใบหน้าบ้างสารพัดสารพันแล้วครับ การกระทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับ มันเป็นโลกวัชชะเป็นอวิชชาหรือว่าเป็นเดรัจฉานวิชาซึ่งขัดต่อความเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา มหาเถรสมาคมก็ควรจะต้องเข้มงวดใช้อำนาจตามพรบคณะสงฆ์เนี่ยล้างบางเพื่อเอาผิดพระนอกรีตเหล่านี้ด้วยนะครับ ประการที่5ครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศ.เนี่ยมีเครือข่ายในส่วนของภูมิภาคควรจะต้องทำงานแอคทีฟให้มากกว่านี้ ทุกจังหวัดต้องช่วยกันสอดส่องดูแลสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลหรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียนะครับแล้วรีบรายงานเข้ามายังส่วนกลางเพื่อดำเนินการแก้ไข ให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว ควรทำงานในเชิงรุกครับป้องกันสิ่งร้ายที่คอยบ่อนทำลายแล้วก็สร้างความสับสนในสังคมวงกว้าง อะไรที่เป็นกิจกรรมที่ดีเนี่ยก็เผยแพร่ให้สังคมเขาได้รับรู้ด้วยนะครับนี่เป็นประการที่5ประการที่6ครับ กรณีที่มีการทุจริตประพฤติมิชอบเช่นคดีเงินทอนวัด คดีฟอกเงินคดียักยอกทรัพย์สารพัดสารพันเนี่ยย่อมเป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้วนะครับ จะอ้างว่าเป็นพระแล้วไม่ต้องโดนดำเนินคดีเมื่อมีหลักฐานการกระทำผิดชัดเจนเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ ประการที่7ครับยุคนี้เนี่ยควรจะกวาดล้างอลัชชีให้สิ้นซากสักทีหนึ่งน่าคิดนะครับน่าคิดว่า พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์พระธรรมปิฎกหรือว่าประยุทธ์ประยุทโตเนี่ย ได้ให้คำอธิบายคำว่าอลัชชีเอาไว้ว่าเป็นผู้ที่ไม่มีความละอาย หรือผู้ที่หน้าด้าน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1พระองค์ทรงตรากฎหมายที่เรียกว่ากฎพระสงฆ์เพื่อกวาดล้างพวกอลัชชีที่แอบเข้ามาแอบแฝงทำลายพระศาสนา กฎพระสงฆ์ข้อที่6ในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยระบุว่าอย่างนี้ครับบอกว่าภิกษุทุกวันนี้ บวชเข้ามิได้กระทำตามพระวินัยปรนนิบัติเห็นแต่เลี้ยงชีวิตผิดธรรมะให้มีแต่เนื้อหนังบริบูรณ์ประดุจโคกระบือมีแต่จะบริโภคอาหารให้จำเริญเนื้อหนังจะได้จำเริญสติปัญญานั้นหามิได้ เป็นภิกษุสามเณรลามกในพระศาสนาฝ่ายฆราวาสก็ปราศจากปัญญามิได้รู้ ว่าทำทานเช่นนี้จะเกิดผลน้อยมากแก่คนหามิได้ มักพอใจทำทานแก่ภิกษุสามเณรอันประสานทำการของตนจึงทำทานบังคาบย่อมมักง่ายถวายเงินทองของอันเป็นอกัปปิยมิควรแก่สมณะ สมณะก็มีใจโลภสะสมทรัพย์เลี้ยงชีวิตผิดพระพุทธบัญญัติชนี้ ได้ชื่อว่าฆราวาสหมู่นั้นให้กำลังแก่ภิกษุโจรอันปล้นพระศาสนาทานนั้นหาผลมิได้ชื่อว่าทำลายพระศาสนา นี่เป็นประการที่7นะครับ ประการที่8ครับ ส่วนพระสงฆ์ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองเรียกร้องผลประโยชน์ต่างๆนานาเนี่ยพึงสำเนียกไว้ด้วยนะครับว่าไม่มีใครเป็นพระสงฆ์มาตั้งแต่เกิดหรอกครับ การเกิดเป็นพระสงฆ์ก็ต้องทำตามวินัยสงฆ์สิครับ ถ้าเกิดติดขัด ถ้าอยากจะแสวงหาผลประโยชน์อันตรงกันข้ามกับการลดละเลิกซึ่งเป็นหัวใจของการบวชเป็นพระสงฆ์เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าอยู่เป็นพระสงฆ์อีกต่อไปเลยครับลาสิกขาออกมาไม่มีกฎหมายบังคับให้เป็นพระสงฆ์ต่อไปนะครับ ที่สำคัญเนี่ย น่าจะดีต่อพระพุทธศาสนาโดยรวมซะด้วยซ้ำไปถ้าเกิดลดจำนวนพระที่ไม่อยากเป็นพระลงไปได้อีกเนี่ยนะครับ